เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะฮะ ก็วันนี้เนี่ยอาจจะมานอกธีมหน่อยนะ อยู่ในช่วง เจ็ด ปีก็จริงแต่ผมมาขอย้อนรำลึกถึงตัวละครที่ ค่อนข้างจะเท่นะในอดีตสมัยก่อน แล้วก็ยังคงเล่นใช้งานได้ ระดับหนึ่งถึงแม้จะไม่ได้เก่งเท่าตัวละครสมัยนี้แล้วนะ แต่ก็เล่นได้อยู่ไม่ได้แย่นะครับ ก็คือ Lr Goku UI นะครับผมสีแดงนั่นเองนะครับเป็นตัวละคร Lr เหรียญเหลืองปกติเลยนะ ไม่ใช่ Dokkan Fest นะครับผมที่ผมหยิบเขามาทำคลิปในวันนี้เนี่ยคือไม่ใช่อะไรเลย ตอนแรกอะผมมีแค่หนึ่งเส้นทางนะ แต่ว่าหลังจากที่ผมได้ผ่าน mission ของด่าน Legend Goku อะ mission จี ที Boss ไปแล้วอะผมได้ตั๋วมาปุ๊บ ผมไปเปิดแล้วผมได้มาอีกหนึ่งตัวถ้ากับว่าตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่สองเส้นทางนะครับผม และที่สำคัญกว่านั้นก็คือผมอัพ critical ให้เขาเลเวลสามสิบเลย เลยอยากจะมาทำคลิปดูว่าเอออยากรู้นะครับว่ามันเวลามันปลดสองทางเราอัพ critical มาแน่นๆขนาดนี้เนี่ย เวลาเล่นจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะต้องบอกก่อนเลยว่า critical level สามสิบเนี่ย เหมือนกับว่าคุณมี passive ในการ critical ติดตัวให้เลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าเอ่อ critical level หนึ่งเนี่ยหนึ่งเลเวลนะจะมีโอกาสในการคริบวก สองเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งเลเวลดังนั้นสามสิบคูณสองก็เท่ากับว่าหกสิบโอกาสคริ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเยอะมากๆเดี๋ยวมาลองดูว่าเป็นยังไงนะซึ่งเผื่อบางคนสงสัยว่าทำไมผมถึงอัพ critical ไปหนักขนาดนี้ไม่ไปเผื่อเบิ้ลอะไรบ้างเหรอเพราะว่าตัวละครตรงนี้ผมมองว่าเป็นไงก็ต้องอัพ critical นำครับประโยชน์ในการอัพเบิ้ลนำมันแทบไม่ได้มีอะไรเลยอะ คือตัวละครของ UI มันเป็นตัวละครที่ว่าเอฟเฟกต์ไม้ตายนะเป็นการปลดการ์ดศัตรูนะครับซึ่งมันเป็นทั้งไม้ตายใหญ่แล้วก็ไม้ตายเล็กเลยเราไปปลดการ์ดตอนที่ว่ามันตีไม้ตายใหญ่ก็ได้นะครับผมเพราะว่าเอฟเฟกต์ไม้ตายก็มีแค่นี้ไม่ได้มีการเพิ่ม damage หรือ defense จากไม้ตายมาให้เลย ดังนั้นผมก็เลยมั่นใจในการอัพคินำไปเลยเวลสามสิบนะครับคือดีสุดแล้วนะครับผมซึ่ง passive ก็ไม่ได้มีโอกาสในการคิหรือโอกาสในการเบิ้ลอะไรให้นะเป็น passive ตัวละครสมัยเก่า pure ๆอะเนาะอืมแล้วก็ต้องมานั่งบิวเองว่าจะให้มันไปทางสายอะไร ซึ่งแน่นอนว่าสายคินะครับคือ the best ของเขาแล้วแหละงั้นก็เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่านะฮะซึ่งช่วงนี้เนี่ยฝนตกทั่วไทยใช่ไหมเออเป็นไงกันบ้างสบายดีเปล่า <laughs> อยากทักทายท่านผู้ชมบ้างเออแบบไม่ค่อยได้คุยอะไรกันเท่าไหร่อ่ะนะ คือไม่ใช่อะไรผมเมื่อวานผมไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าผมนอนครับอากาศแม่งสบายเกินฝนตกแล้วแบบ มันไม่อยากทำคลิปอยากพักผ่อนแล้วแม่งโคตรสบายนะเออ นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นแบบว่าเออเต็มที่ของมันเลยนะได้เอาหลีกผู้นำแบบให้มันมากกว่าหน่อยมากกว่าขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือผู้นำโกฟีดนะมันจะนำได้ร้อย ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่จริงเดี๋ยวในอนาคตจะมีผู้นำของ Goku เบต้าบูจากภาคฟรีเซอร์มานะครับที่มัน เป็นผู้นำ Realm of God สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเออเมื่อตัวละครนั้นมาเนี่ยมันจะมาเล่นนำได้ดีกว่านี้ แต่ตอนนี้ปัจจุบันในเซิร์ฟเวอร์ของ จี บี ก็เล่นได้ดีสุดแค่นี้ก็คือทีมจักรวาลเจ็ด Lr โกฟีดนำหัวท้ายนะครับ โอ้ผมเสียดายมากเลย Goku UI แดงไปอยู่ phase สุดท้ายไปอยู่ turn สุดท้ายของของของทีมเราโถเอ้ยคือเปิด turn มาได้เละเละเทะมั่วซั่วมากเลย turn เนี้ย <laughs> อยู่แยกกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยครับผมต้องจัด turn ใหม่เอาเองนะมา ยู ไอ เราโผล่มาละ แต่ว่า โผล่มาตั้งแรกคือมันยังไม่ได้เก่งอยู่แล้วนะครับมันก็ต้องเก็บ stack ไปก่อน นะซึ่งไอ้เก็บ stack ของมันหลบเจ็ดครั้งเนี่ยนะต้องหลบให้ได้เจ็ดครั้งนะ ไอ้ภายในช่วงเวลาเจ็ด turn แรกที่เขาโผล่มาเนี่ยมันจะหลบได้ง่ายหน่อยแต่ว่าหลังจากผ่านไปแล้วเจ็ด turn ก็จะ ลดโอกาสจากหลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือลงมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แทนไม่เวลามันเก็บ stack ไม่ครบภายในเจ็ด turn แรกอ่ะมันจะเริ่มเก็บได้ยากขึ้นแล้วเพราะว่าโอกาสหลบมันต่ำมันต่ำลงนะครับผมดังนั้นต้องรีบเก็บให้ได้ภายในช่วงนี้ นะโอเค มาดูซิว่าเบต้าตีเข้ามาสามทีเนี่ย ยู ไอ แดงจะเก็บ passive ได้ครบสามรอบเลยหรือไม่ นะหลบสามครั้งเลยหรือเปล่า ลองดูครับรอบแรกหลบไปแล้วหนึ่งโอเคสวย damage นะครับสี่ล้านนะครับผมแบบหลบหนึ่งครั้งมี support มาคอยช่วยอยู่โอเค แล้วก็ลิงก์อาจจะไม่ได้เป็นคู่ลิงก์ที่ดีมากด้วยนะเป็น Lr โกฟีด มาไม้ตายมา หลบไม้ตายไหมหลบโอเคดีดีหลบสามรอบโอ้สวย ทีนี้ก็เหลือแค่สี่รอบเท่านั้นในการที่จะเก็บ passive ได้เต็มที่นะครับถือว่าเรามาดีนะหลบหมดเลยสามครั้งให้ถือว่าดีมากแล้วนะฮะ แต่เมื่อกี้เนี่ย ยู ไอ แดงผมเองไม่ติด critical นะเออโอกาสคีหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันเหมือน passive ติดตัวไว้นะเว้ยยังไม่หลบไม่ไม่คีเฉยเลยโถ เอาละครับรอบนี้เรามีคู่ลิงก์ที่ดีสุดในเกมมาแล้วก็คือ Goku UI หกปีกับ Goku UI แดงอยู่ด้วยกันนะครับผมมาครับรอบนี้เราเก็บ passive ไปแล้วสามครั้งนะแต่ว่าจะขาดตัวละคร support ไป ซึ่งผมก็คิดว่าไอตัวละครสาย sup นี่มันก็จำเป็นกับ Goku UI มากนะถ้าอยากให้มันแรงจริงๆต้องมีตัว sup มาคอยยืนตำแหน่งสามด้วย เพราะว่าหลังจากที่ผมได้ลองเล่นมาหลายๆรอบคิดว่าตัว sup นี่จำเป็นกับ Goku แดง UI มากๆเลย มันจะเป็นตัวช่วยในการทำให้ damage UI แดงมันแรงขึ้นไปเยอะมากๆไม่มันรู้สึกเหมือนมีให้แบบความรู้สึกเหมือนกับบิวเหลืองเลยอะที่มันต้องเล่นคู่กับ support ถึงจะแรงเต็มที่ของมัน นะ อันนี้ damage ห้าล้านนะหลบไปรอบหนึ่งใน turn นี้นะก็เท่ากับว่าหลบไปแล้วสี่ครั้งนะครับห้าล้าน damage คีไหมคี มันต้องแบบนี้หลบไปครั้งที่หลบครั้งที่ไหนครั้งที่ห้าเออ หลบครั้งที่ห้าแล้วโอเคเหลือแค่สองรอบนะครับ เมื่อกี้ก็ critical ไปนะ damage ห้าล้านแล้วคีนั่นก็เป็นตัวเลข damage ที่แรงเออ สมแล้วที่ว่าอัพ critical มาเลเวลสามสิบโอกาสติด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องติดบ้างแหละ แม่งจะใกล้เคียงกับโอกาสหลบของตัวมันเองแล้วล่ะโอกาสคีหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ห่างแค่สิบเปอร์เซ็นต์ เองเออ เอาละครับมาเจอกับเฟสล่างก่อนและนี่ ผมจะมาลองให้ดูความแตกต่างว่าตอนมี sup กับไม่ได้มี sup เนี่ยมันต่างกันมากขนาดไหน แต่คงจะต่างเพราะว่าเราเก็บ passive มามากกว่าเมื่อกี้ไงเออเราหลบมาแล้วห้าครั้ง เหลือแค่สองรอบเท่านั้นถ้าสองช่องแรกที่เบต้าตีเข้ามานั่นน่ะไอสองไอสองช่องอ่ะ นะถ้า ยู ไอ มันหลบสองทีปุ๊บอะเท่ากับว่าเราเก็บ passive เต็มทันทีเลยนะ ดังนั้นเนี่ย มา ยู ไอ แดงโชว์ความพิ้วโชว์ความแพรวพราวให้เห็นหน่อยดิว่า ยู ไอ ผมดำก็พิ้วได้นะโอกาสหลบยังคงอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ ยังไม่ได้ผ่านไปถึงเจ็ด turn นะโอเคมา defense แสนเก้าตั้งต้นนะครับคิดว่าถ้าเก็บ passive เต็มก็ประมาณ สองแสน กว่าได้สบาย สองแสนสอง อะไรเงี้ยนะประมาณนั้นแหละมาครับ มี sup มาให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาโชว์หลบดิสองที่สองที่หนึ่งอีกรอบหนึ่ง อีกรอบอีกรอบหลบไม่ตายหลบไม่ตายหลบไม่ตายสวย passive เต็มที่ครับมา แปดล้านหนึ่ง เมื่อกี้ยังห้าล้านอยู่เลยเนี่ย turn สอง turn แรกยังสี่ล้านห้าล้านเลยนี่เดดดีดมาหลักแปดล้านเลยละแปดล้านหนึ่งด้วยครับติดเบิ้ลด้วยโอ้โหโชว์ไปครับ แล้วเบิ้ลไม้ตายสี่ล้านหกด้วยเอาดิ คิไหมคิโชว์อีกรอบปะ อีกรอบไม่ละจบละ โอเค ถือว่าเบิ้ลโอ้โหติดเบิ้ลเนี่ยนะถือว่าเราโชคดีเพราะว่าโอกาสเบิ้ลผมให้ครับ ยู ไอ แดงน้อยมากๆเลยนะ เออแต่เมื่อกี้เป็นไงครับ damage ยู ไอ แดงเวลามันบิวเต็มที่จริงๆแล้วมันก็แรงมากๆนะแปดล้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ประโยชน์ของท่าแมทนาย ยู ไอ แดงอีกหนึ่งสิ่งก็คือเวลามันโจมตีไม้ตายใส่ศัตรูอ่ะมันสามารถปลดการ์ดศัตรูได้ซึ่งความสามารถในการปลดการ์ดนี่ก็ดีนะครับแต่มันจะผมคิดว่าคง มันดีแหละแต่ว่ามันดีไม่ได้พวกการติด stun หรือการ seal อะไรแบบนั้นนะครับ การปลดการ์ดก็เพียงแค่ว่าทำให้แบบ เอ่อศัตรูเนี่ย มันจะแบบยังไงอ่ะโดนตัวละครที่มันแพ้ที่มันชนะทางธาตุเข้ามาได้แรงมากขึ้นเช่นแบบผมให้ ยู ไอ ตีปลดการ์ดศัตรูไปแล้วใช่ไหมตีปลดการ์ดเบต้าก็อตเนี่ยเบต้าก็อตเป็นสีม่วงซึ่งสีม่วงเนี่ยชนะทางธาตุสีเขียวตามหลักปกติเนี่ยเวลาสีเขียวตีใส่สีม่วงนะครับมันจะตีไม่ค่อยเข้าเลยมันจะตีไม่เข้าดีกว่าเออ แต่ว่า ถ้าหากว่ามีเอฟเฟกต์ในการปลดการ์ดใส่ให้กับศัตรูไปแล้วอ่ะ เวลาตัวสีเขียวหรือว่าตัวละครที่มันแพ้ทางธาตุศัตรูอ่ะตีใส่ศัตรูตัวนั้นเนี่ย มันจะมี damage พอเข้ามากกว่าปกติเล็กน้อยนะมันจะเข้าได้แรงกว่าปกติประมาณนึงเลยอ่ะนะ มันอาจจะไม่ได้เข้าแบบแรงกว่าพวกการตีเข้าสีหรืออะไรแต่มันก็พอเข้าได้อยู่นะมันจะเข้าได้แรงกว่าปกติ ซึ่งก็เป็นเอฟเฟกต์เอาไว้แบบว่าทำให้แบบ เราตีได้แรงมากขึ้นมันก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ไม้ตายที่มีประโยชน์อยู่แหละแต่ว่าคิดว่ามันก็ดูเฉยๆนะ เสียดายที่ ยู ไอ แดงไม่ได้มีความสามารถในการเพิ่มเอฟเฟกต์พลังโจมตีหรือพลังป้องกันอะไรมาให้จากไม้ตายทั้งสองท่าเลยอ่ะมีแค่การปลดการ์ดเฉยๆมันเลยดูแบบมันเลยดูง่อยๆไปหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาแล้วก็คงจะโหดน่าน่าดูอ่ะเพราะขนาดไม่ได้มีเอฟเฟกต์เมื่อกี้ก็ damage ปาไปแล้วแปดล้านหนึ่งนะก็แรงนะแรงนะเกือบหลักสิบล้านไปแล้วครับผม แบบว่าหลีกผู้นำร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อ่ะเออแรงนะทำเป็นเล่นไปฮะ โอเค ทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วเพราะเรา build passive มาเต็มแล้วเนาะไม่ต้องให้มันไปหลบอะไรหลายๆครั้งแล้วก็ปล่อยไปตามมีตามเกิดเลยครับตามสบายนะ defense ตั้งต้นเนาะสองแสนหนึ่งนะครับมี support จากตัวฟรีมาให้ support สามสิบเปอร์เซ็นต์อือฮึ มาครับ คิดว่า damage น่าจะต่ำกว่า turn เมื่อกี้ประมาณลงมาเหลือหลักเจ็ดล้านกว่าเจ็ดล้านแปดอย่างงี้ปะเพราะว่ามันห่าง effect support กัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้ ไปครับโชว์หลบไปฮึบ damage เจ็ดล้านเจ็ดอ่า สมแล้วเป็นที่เป็นจักรวาลที่เจ็ดนะ damage เจ็ดล้านเจ็ดเลยทีเดียวเจ็ดปีด้วยอยู่ในช่วงเจ็ดปีอยู่สี่ล้านไม่คิว่ะเสียดายอ่ะหลบไหม ไม่หลบ <laughs> โอ้โหเหมือนจะหล่อแต่ไม่หล่อเท่าไหร่ว่ะจังหวะนี้นะหลบก็ไม่หลบนะคิก็ไม่คิโถเอ้ย นะ ต้องเข้าใจนะโอกาส ยู ไอ มันเป็นโอกาสแบบหลังจากเจ็ด turn น่ะมันตกมาเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไงโอกาสในการหลบนะ แล้วก็โอกาสในช่วงแรกก็ถึงจะเป็นโอกาสหลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงอ่ะคือผมอยากให้ทุกคนเข้าใจเรื่องของโอกาสก่อนอ่ะว่าโอกาสในการติดอ่ะถึงแม้จะมีมากขนาดไหนอ่ะมันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะติดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเยอะก็จริงแต่มันไม่ได้แปลว่ามันจะติดทุกครั้งนะครับดังนั้นก็ขอให้เข้าใจไปด้วยครับเพราะเห็นบางคนแบบ เห็นมีอาการหัวเสียมากกับไอ้เรื่องของ ยู ไอ ไม่ยอมหลบอะไรเลยอ่ะเออ ก็เข้าใจอยู่ผมก็เคยเจอนะ มันก็ ช่วยไม่ได้ครับมันเป็นเรื่องของดวงโอกาสนะว่าจะติดหรือไม่ติดอ่ะ แต่คิดว่าส่วนใหญ่นะถ้าเราลองมาเทียบกันนับต่อนับครั้งต่อครั้งต่อการหลบการโจมตีอ่ะ ผมเชื่อว่า ยู ไอ มันจะหลบมากกว่าไม่หลบอยู่แล้วเว้ย นะ คิดเหมือนกันไหมคือยังไงอ่ะผมคิดว่านะเออความเห็นส่วนตัวนะคนส่วนใหญ่ในโลกเนี่ย จะชอบจำเรื่องแบบเรื่องเลวร้ายอ่ะ เรื่องแย่ๆมากกว่าเรื่องดีๆอ่ะ อย่างเช่นเหมือนกันกับ ยู ไอ แดง ยู ไอ พวกหกปีที่มันไม่ยอมหลบไม้ตายอย่างเงี้ยก็แบบจะจำแต่เรื่องอย่างนี้ จังหวะที่ว่ามันหลบหลายๆครั้งอ่ะไม่ค่อยจำกันอะไรแบบเนี้ยนะประมาณนี้เลยอ่ะแต่มันก็น่าหัวเสียจริงนะโอกาสหลบตั้งเยอะไม่ยอมหลบอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องเข้าใจด้วยว่ามันก็บางทีก็มีบ้างนะหลบบ้างไม่หลบบ้างเป็นเรื่องปกติตามธรรมชาตินะครับถ้าเกิดคุณไม่หลบนี่คือถือว่าคุณโชคดีนะเออเพราะว่าคุณเป็นหนึ่งในโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ย โอกาสที่จะไม่หลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะหลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเกิดว่าคุณโชคดีนะเหมือนคุณเปิดกาชาได้ของดีอ่ะเออคนดีใจด้วย <laughs> นะ โอเค มารอบนี้เราลองเล่นแบบว่าไม่ได้มีตัวละคร support มาคอยช่วยดีกว่า นะอันนี้จะขาดตัวละครสาย sup ไปนะ แล้วผมเก็บไม้ตาย เก็บไม้ตายไม่ถึงยี่สิบสี่คิด้วย โอเค ก็ damage น่าจะตกมาเหลือต่ำกว่าเดิมมากๆ อาจจะประมาณหลักหกล้านถึงหรือเปล่าหกล้าน damage ประมาณนี้ปะ มาลองดูกันนะครับผม โอเค ประมาณหกล้านจริงด้วยครับ เหลือประมาณหลักหกล้านสองนะ damage ก็ ประมาณนี้นะครับ แบบว่า เอ่อเก็บ passive เต็มแล้ว ไม่ได้มี support มาคอยช่วยก็ damage ประมาณหลักหกล้านได้อยู่ ก็ยังถือว่าแรงอยู่นะ อืม รอบนี้เรากลับมาสู่ turn ที่เราต้องการอีกหนึ่ง turn แต่แต่ว่าศัตรูไม่ค่อยจะเอื้ออำนวยเท่าไหร่ เจอกับเบต้าเซลท้ายเป็นสีฟ้า แล้วไม่ใช่อะไร ด่านนี้มันล็อกไม่ให้เราหลบด้วยนะครับ ดังนั้นเราก็ใช้ item ช่วยในการหลบไปเลยครับ <laughs> ไม่หลบ มันหลบไม่ได้ไม่เป็นไร เราใช้ item ช่วยในการหลบอีกรอบหนึ่งโอเค ทีนี้ก็ปล่อยตัววางตัวได้ตามสบายแล้วครับ จังหวะนี้มาลองดูกันนะ โอเค เอ่อ ยู ไอ Active ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวต้องฆ่าให้มันตายก่อนด้วย ไม่งั้นนี่คือเบต้าจะฆ่าเราตายก่อนทันที โอเคครับ มา เอ่อ ลิงก์เหมือนเดิมนะ ลิงก์กับ ยู ไอ ฟ้าก็ได้เกือบเต็มแล้วเนาะ ขาดแค่ลิงก์เดียวเท่านั้นเองนะครับ defense ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ สองแสนสอง เออ คือถ้าบิวเต็ม passive แล้วมี support สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณนี้ defense หลัก สองแสนสอง ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้ถึกอะไรแล้วในสมัยนี้นะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนยังพอได้อยู่นะ สองแสนสอง ถือว่าเยอะนะเมื่อก่อน โอเค มาครับ เราก็ เอ่อ หลบไป เบต้าอีโวหลบไปโชว์หนึ่งรอบ ยู ไอ ติดเบิ้ล โอเค ถ้าแปดล้านหนึ่งของ ยู ไอ แดงผมในครั้งนี้เป็นการ critical เนี่ย มันจะดีมากๆเลยนะ นี่แปดล้านหนึ่งเท่าเดิมนะ ตรงนี้คือ damage ตายตัวแล้วนะครับ เพราะเราทำทุกอย่างเต็มที่ของมันแล้ว แปดล้านหนึ่งคิ คิ โอ้โห เสียดายไม่คิ แต่ปลดการ์ดนะครับ สังเกตว่าปลดการ์ดเนี่ยมันจะพอตีเข้าได้ดีกว่า ตีแบบปกติที่มันแพ้ทางธาตุ นิดนึง แต่แน่นอนว่าการตี critical หรือว่าการตีเข้าสีอ่ะจะดีกว่าแน่นอน เสียดายอ่ะโอกาสคิ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ทำงาน โหย เพื่อน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อน ดูด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างนั้นก็ได้โชว์นะครับว่า เอ่อ หกปี ไม่ใช่หกปีดิ จะบอกว่า Goku แดง ยู ไอ นะ มันเวลามันได้บิวเต็มที่มันเท่าไหร่เป็นยังไงนะครับผม นะ ก็ประมาณ แปดล้านหนึ่งได้ ปลดสองทางนะ แต่หลักๆในคลิปนี้ผมจะมาโชว์เรื่องการติด critical ของมันซะมากกว่า ลอง test ดูอะ เหมือนกับว่าผมมาลองเล่น test ดูแล้วก็มาทำคลิปด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ถือว่า critical ได้ง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อน เพราะเมื่อก่อนแบบมีแค่หนึ่งเส้นทางรู้สึกว่า เวลาตีไม่คิไม่สะใจเลยครับ จะทำ speedrun ก็ไม่ได้เพราะมันไม่คินี่แหละนะ ตีไม่แรงเท่าไหร่ แต่พอเนี่ยพอปลดสองทางแล้วผมใส่คิมาให้หนักขนาดเนี้ยบอกเลยว่าคิโคตรบ่อยแน่นอนครับ เพราะว่า พอผมไปเล่นหลังไมค์มาก่อนหน้านี้นะ ก่อนจะอัดคลิปอะรู้สึกว่าก็ติดคีทุกครั้งเลยนะ ติดคีบ่อยมาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับเป็นหนึ่งเดียวกับ passive ตัวละครไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย โอเค เฮ้ย รอบนี้ยังไง ลองให้ ยู ไอ ไปแทงไหมล่ะ defense แสนเจ็ดเนี่ย เอาดิ โชว์ว่าล่ะแสนหก defense ลองปะ เพราะถึงเราตายก็จะมีระบบในการฟื้นคืนชีพอยู่ มา ไม่เป็นไร ลองดูครับ ไม่แน่นะ ยู ไอ แดงอาจจะติด critical แล้วฆ่าได้ตายก่อนก็ได้ ใครจะไปรู้ มาลองดู โดนเตะธรรมดามา หกหมื่นหก เอ้ย ได้อยู่ ไม่ถึงแสน ไม่เห็นเจ็บเท่าไหร่เลสโซเลย โอ้โห เลสโซเจอหนักกว่านี้มาแล้ว บอกเลยว่าแค่นี้สบาย หกหมื่นหก อ่ะ ไปครับ ปลดการ์ดไปหนึ่งรอบ ปึ๊บ ไม่ปลดการ์ดอะ critical เลย เกือบตาย ถ้ามัน damage แรงกว่านี้ตายแน่นอนนะ เพราะเราจะมี damage ที่มากกว่านี้แน่นอน แบบมี support อะไรอย่างเงี้ย ถ้าติดขี้เมื่อกี้แบบมี sup ก็คือเบต้าตายแล้วนะครับ มา ทีนี้ก็จะมาโชว์การฟื้นคืนชีพของเบต้าหกปีนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ถือว่าปิดคลิปสวยนะ หกปีได้โชว์ระบบในการฟื้นคืนชีพนะครับผม มาเบ่งพลังย่าโคตรเท่เลยเบต้า มาปาเบโชว์ดิ พอฟื้นคืนชีพไปปุ๊บ เราจะให้เป็นโกฟีเป็นคนปิดฉาก ทั้งหมดทั้งมวลนี้เอง ลงมือปิด job เลย Goku ฟิเซอร์ อี เค นะครับ ก็ตามนี้นะสำหรับคลิปของ Goku UI แดงนะครับผม แบบว่าปลดสองทาง อัพ critical เวลสามสิบ ติด critical บ่อยมากๆนะ ไม่บ่อยเนี่ยแปลก <laughs> ซึ่งถือว่าดีกว่าเดิมที่ผมเล่นมาเยอะนะ เมื่อก่อนก็มีแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าหนึ่งเส้นทางเนี่ยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ มันรู้สึกมันไม่ค่อยเต็มที่ของมันไม่ค่อยสะใจอ่ะ แต่คิดว่าพอสองเส้นทางเนี่ยเออเริ่มจะเต็มที่ของมันแล้ว เริ่มจะเป็น Goku UI แดงแบบเต็มตัวแล้ว แบบว่า full power ได้ทีหนึ่งนะครับ จะมี critical ติดแบบสูงมากๆ แล้วก็ damage defense เนี่ยแรงขึ้นเยอะมากๆเลย งั้นก็โอเคแล้วกันนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวจบลงเพียงเท่านี้สำหรับ Goku ยู ไอ Critical Level สามสิบ นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย